สวัสดีท่านผู้ชมครับผม วันนี้ผม มารีวิวเทรลเลอร์ครับ ตัวนี้เป็นเทรลเลอร์ รถเกี่ยวคูโบต้า DC-70 นะครับผม เนื่องจากว่ารถเกี่ยวคัน ดังกล่าวนั้นนี่ ทางบริษัทนี่นำกลับแล้ว แต่ว่าเทรลเลอร์นี่ยังอยู่นะครับ ก็ขายครับผมตัวนี้ ขาย ตัวนี้ ตั้งไว้ที่ 40,000 บาทนะครับ 40,000 บาทก็ต่อรองกันได้นะครับผม เป็นเทรลเลอร์แข็งแรงมาตรฐานนะครับ ทำมาก็เกือบ 60,000 เนี่ยนะตัวนี้ ทำมาสมัยแต่ช่วงนั้นก็ หลายตังค์เหมือนกันนะครับ ก็ดูสวยเหมือนกันนะดูสวย ตัวเหล็กของเขาก็น่าจะเป็นเหล็กหน้าสี่ เหล็กหน้าสี่ สองเพลายาวเลยนะครับผม เป็นเหล็กสองเพลายาว หน้าสี่ถัก แข็งแรงอยู่นะ ตัวนี้น่าจะกว้างประมาณ เมตร 80นะครับ เมตร 80ก็ นี่เดิมๆนะครับผม มีสะพานชุดขึ้นเทรลเลอร์พร้อมนะครับตัวนี้ ตั้งไว้ที่ 40 นะครับผม ใคร สนใจก็โทรมาสอบถามราคา แล้วก็มาต่อรองกันได้นะครับผม ดูมาตรฐานครับ มาตรฐาน มีบันไดพร้อมนะครับ ตัวนี้พร้อมใช้เลยนะ พร้อมใช้ มีเหล็ก หน้าสี่นะครับผม เหล็กหน้าสี่ พร้อมใช้เลยนะ มี เรียกว่ากระบะ ทำเป็นกระบะเอาไว้วางพวก อุปกรณ์ด้วยครับผม กว้าง เกือบ2 เมตรนะครับ ประมาณเมตร 80ได้นะครับผมตัวนี้ บันไดก็แข็งแรงอยู่นะ เอาเผื่อใคร สนใจนะครับผม <coughs> เทรลเลอร์ยังแข็งแรงอยู่ครับ เอาไปทำสีก็ พร้อมใช้เลยนะหรือว่าไม่ต้องทำสีก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นกระบะวางของนะครับ ตัวนี้ก็เป็นชุดไว้ต่อพ่วงครับผม สบายสบาย เอา ใครสนใจครับผม 0808432910 โทรมาครับผม แข็งแรงแน่นอนนะครับ ตัวนี้รับประกัน ใช้งานได้ดีนะครับ อ่ะ โอเคครับผม ท่านใดสนใจก็โทรมา 0808432910 ครับ สวยๆ เลยนะครับผม คลิปนี้บ๊ายบายครับ ขอบคุณมากครับ